สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามหนูอย่าลืมกดติดตามหนูที่ตรงนี้ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของหนูค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับดารินชาแนลนะคะ
darling darling อะไร
วันนี้ วันนี้ดารินจะมาทำน้ำผลไม้สกัดเย็นนะคะ
มาดูกันเลยนะครับ
มาดูกันเลยนะคะ
เพื่อน
เพื่อนๆมาเลย
มา
ทำสูตรหน้าใสกันนะคะ
โอเค อันดับแรกใส่อะไรก่อนคะ
ใส่แครอท
แครอท
โอเค ใส่เลย
ใส่ให้มันเยอะๆ
ค่ะ พ่อเปิดเครื่องเลย พอแล้วค่ะ อ่า ใส่ต่อไปเลยค่ะ ใส่อีกอะลูกใส่อีกค่ะ
ใส่
มันน้อยเกินไป
แครอทใส่อีก อ่ะแครอทใส่อีก แล้วก็ส้มใส่ด้วย ส้ม
ส้มมาใส่ยังไง
ส้มเนี่ยลูกหนึ่ง
เลยค่ะ ถ้าชิ้นใหญ่ไปเดี๋ยวมันจะไปติดในซอกนะ
อุ้ย เริ่มมีน้ำออกมาแล้ว
ใส่อีกค่ะ ค่ะ ใส่อีกค่ะ
อุ้ย
อีกค่ะ
ใส่ไปอีกค่ะลูก
อุ้ย
นี่ค่ะ
มีกระจกด้วยอ่ะสวยอ่ะ
นี่ด้วยค่ะ นี่แหละ
อีกมือหนึ่งหนูเอาไม้มันทิ่มลงไปสิลูก ไม้ข้างบนนะคะทิ่มลงไป เออ เออ
นี่ด้วย นี่ด้วย
ที่แบบไปอีกค่ะ
แล้วก็สับปะรด
สับปะรด
ไหนสับปะรดรู้จักเปล่า
เห็นไหม นี่สับปะรด นั่นแหละเอามาใส่
สับปะรดค่ะ ใส่ไปอีกลูกใส่เยอะๆเลย ไม่เป็นไรค่ะเปื้อนเดี๋ยวไปล้างมือ ใส่อีกค่ะลูก นั่นแหละ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาใหม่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 
เอาใหม่ค่ะใหม่ค่ะ
เอาใหม่
เลยใส่มา ใส่อีกค่ะ ใส่อีก
ใส่อีกแพะแพะ
หนูชอบกินสับปะรดไหม ชอบกินสับปะรดปะ
ไม่
ไม่ชอบเหรอไม่ชอบก็ใส่นิดเดียว แล้วหนูชอบกินอะไรมั่ง
ไม่อยากทำ
อ้าว ต่อไปอะไรอีกคะ สูตรต่อไปอะไรคะป๊าป๊า
โอเค เสร็จแล้ว
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนอันนี้เสร็จแล้วอันนี้สุดหน้าใสเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ก็ปิดเครื่อง
อ้าว เปิด เปิดน้ำออกมา
น้ำออกมาเลยครับลูก อันนี้ก็จะเป็นน้ำ ที่เราทำเสร็จแล้ว
เปิดออกมาเลยค่ะ
หนูไม่เอานั้น
เปิดเป็นไหม เปิดเป็นไหมดึงนี้
ว้าว
อุ้ย มันน่าจ้ามาล่ะ
ชิมกัน
ปิดก่อนเดี๋ยวมันหก ใส่แก้ว
พ่อระวังด้วยนะพ่อ
โอ้โห ทำไมน่ากินจังเลยอะคะ
พ่อระวังด้วยนะ
สีอะค่ะ
นี่
น่ากินมากเนี่ย โชว์ให้เพื่อนๆดูสิ นี่ โอ้โห ฝีมือดารินใช่ไหมคะ
มันแก้วนี้ดึงได้นะ
โอเค เดี๋ยวแม่ขอชิมหน่อย เดี๋ยวแม่ขอชิมหน่อย โอเค
ได้นะ
ดารินรอข้างหน้านี้นะคะ
ระวังหกนะ
อร่อยมากค่ะลูก
กินเยอะๆเลยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ ให้ป๊าป๊าชิมเร็ว ให้ป๊าป๊าชิม ฝีมือดารินอร่อยมากเลย
กินมั้ย
ให้ป๊าป๊าชิมบ้างนี้
แป๊บนะ
อะไรไหม
แม่บอกว่าอะไร
ฝีมือดารินอร่อยมาก
แม่บอกว่าอะไร
อร่อยเนาะป๊าป๊าเนาะ อร่อยจริงๆ ไม่ได้พูดเล่นดารินลองชิมสิลูก เร็วๆๆชิมดูนิดนึง
ชิมหน่อยนึงอ่ะนิดนึง
ขนาดผักดารินยังกินเลย
อืมมันเป็นน้ำไอ้เนี่ยเหมือนน้ำส้มอ่ะ
ก็คือน้ำส้มนั่นแหละลูก
อร่อยไหม
อือหือ ต่อไปเรามาดูกันสูตรอะไรต่อไป
ถ่ายง่ายค่ะ
โอเคค่ะ เริ่มกันเลยค่ะมีอะไรบ้างคะค่ะ
อ่าเดี๋ยวดารินเป็นคนที่ไปค่ะ
สับปะรดได้
สับปะรดนี่สับปะรด
อ่า สองชิ้นก็พอค่ะ
แอปเปิ้ลแดง
แอปเปิลค่ะ
ต้นแดง
ได
มีอีก้ปะคะแอปเปิลแดง
มันมันมันเริ่มจะไม่มี
โอเคค่ะ ใส่ที่มีก็ได้ค่ะ อ่า โอเค
ใส่สองชิ้นแอปเปิ้ลแดง
แอปเปิ้ลแดงมันมีแต่อันเดียวอ่ะเอ้ยมันมีสอง
โอเค มีสองชิ้น
เอ้ยมันมีสอง
โอเค
แล้วก็แตงโม
แตงโม
สีแดงค่ะ
ใช่
ใส่เยอะเลยแตงโมน้ำเยอะ
แตงโมชอบไม่ใช่หรอ ใส่สองชิ้นเลย
<laughs> ใส่อีกสองชิ้นเลยค่ะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ
ได้ หนูชอบนะ
สองสองสอง
ชอบ
อร่อยนะน้ำแตงโมอ่ะ อ่ะใส่อีกชิ้นนึงค่ะ
ใส่ชิ้นหนึ่งใส่ชิ้นหนึ่ง
เต็มเลยเชียวแตงโม อี
แล้ว
แกะ
โอเค โอเค อะไรอีกคะ
หมดแล้วเสร็จแล้วค่ะ สูตรขับถ่ายง่าย
น้ำแตงโมเหรอ
มันเป็นน้ำแตงโมแล้วก็มีแอปเปิ้ลมีสับปะรด
มีแค่นั้นเหรอ
แล้วก็มีสับปะรด
สับปะรดด้วยค่ะ
สับปะรดต้องใส่แก้วเลยค่ะเพราะว่าเรากินกันเม็ดๆใช่
เหรอ
เราไม่กินเม็ดเม็ดหนูไม่อยาก
<laughs>
แก้วมาเร็ว
เอาหยิบแก้วมาค่ะ
อ่าพอแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ ทิชชู่ค่ะ โอเค โรยข้างบนไหมคะเอาน้ำมันนั้นไปเทใส่แก้วก่อนไหมแล้วโรย ก็เวลาดูดมัน มันอร่อยเนี่ย แล้วพ่อตักเลย เสาวรสไม่ใช่สับปะรด
เนี่ยตักใส่แก้วช้อนหนึ่งค่ะ ว้าวพอแล้วมั้งพอยัง
สองอันนั้น
ได้
ไปกินด้วยนะ
ได้ต้องกินนะ
ไม่กินไม่กิน ไม่กิน
ไม่เป็นไรอะเทน้ำเลยค่ะเทน้ำเลย
เทน้ำไม่ร้อน ไหนกินเลยเลื่อนดูกันเป็นร้อยเป็นพัน แล้วก็เทน้ำใส่ลงไปเลยนะคะ
พ่อหนูขอเทหน่อย
อ่ะ
ถือสองมือนะคะถือสองมือนะคะ
พ่อจับไว้หนูจะเท เอ้ยมันต้องช่วย
เดี๋ยวโลเดี๋ยวมันหกลูก
หนูทำเองได้หนูไม่หก
อือหือน่ากินอีกแล้ว
อืมเก่งมากพอค่ะ เอ๊
เฮ้ยมันหก
แล้วบอกไม่หกอ่ะ
ไหนบอกไม่หก
แล้วบอกไม่หกอ่ะ โถเอ้ย
กินสิ แม่แม่
ทิ้งทำไมล่ะมันมีประโยชน์
ทิ้งน้ำแหละ
กินต่อสิ
อะอะไรนะ โอเคนะไม่น่าเกลียดเนาะ
เอือ
พักเหนื่อยเหรอ พักเหนื่อยเหรอคะ
โรงพยาบาล
มันก็คือน้ำแตงโม
เป็นก็เป็นสูตรตามใจดารินนะคะเดี๋ยวมาใส่กันเลยนะคะ
มีอะไรบ้างคะที่ดารินชอบโอเค
แครอทจอด
เปิดเครื่องก่อน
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 ต้องเปิดเครื่องก่อน
เปิดเครื่องก่อนนะคะ
เปิดเครื่องก่อน
กล่องเลยนะกล่องอะไร
เปิดเครื่องก่อน
เปิดเครื่องก่อนไม่เปิดเครื่องมันจะหมุนยังไงล่ะลูกเปิดเครื่องก่อนแล้ว
เครื่อง เนี่ยเปิดเครื่องตรงนี้ นี่ที่ลงเมื่อกี้นี้
เออไม่ได้เปิดเครื่องแล้วมันจะหมุนยังไงล่ะคะมันมันก็ไม่ปั่นนะสิคะ
เปิดเครื่อง ลง
โอเค
ว้าว
มันใส่ไม่ได้
นี่ไง
พ่อหนูขอใส่หน่อย
โอเคอะไรอีกคะที่ดารินชอบ แอปเปิล
อ้าว
ชอบกินแอปเปิลมาก
ชอบไหม ชอบไหม
ใช่ค่ะมันจะลงไปแบบนั้นแหละค่ะ แล้วน้ำมันจะลงไปข้างล่าง
แล้วอะไรอีกอะใส่อะไรใส่อะไรอีกไหม
มีอะไรอีกคะที่ดารินชอบ
จะกินอะไรอีก
ฝรั่งก็อร่อยนะคะฝรั่ง
หนูจะดื่มอะไรหนูใส่เลยค่ะอันนั้นจะเปรี้ยวๆค่ะ แอปเปิ้ลไหม อันนั้นกินด้วยเหรออร่อยโอ้ย
อร่อยอร่อยใส่เลยลูกใส่เลยค่ะ
อ่ะฝรั่งชอบฝรั่งใช่ไหม อ่ะใส่ลงไป
อะไรอีกคะ
ส้มไหมส้มอีกไหม ส้มอีก จะได้ออกรสส้มเยอะๆใส่อะไรอีก ใส่อะไรอีกแอปเปิ้ลเหรอ
แอปเปิ้ลเขียว
กินแอปเปิ้ลเหรอ
ชอบ
นี่ ใส่อะไรอีก
ใส่อะไรอีกคะ
พอยัง พอแล้วบอกมาพี่เติมให้
แตงโมก็ได้นะคะโอเคแตงโมหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะ
พอแล้วบอก พี่เติมให้
ยังอ่ะ
โอ้โหสนุกใช่ไหมคะ
ใช่มันก็เลย
ใส่อะไรอีก
แล้วฝรั่งอีกเหรอคะ
ฝรั่ง
โอเคโอเคใส่ได้เลย
พอยัง
แจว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  เฮ้ยยัง
โอ้ยสีน่ากินมากเลยอะค่ะ ไม่ใส่ celery ด้วยเหรอคะ นั่นเนี่ยอร่อย
นี่
ใส่ได้เลยโอ้โห
ใส่ทุกอย่างที่มี
กีวีกีวีด้วยป๊าป๊าเอาให้ลูกใส่กีวีด้วย
ไม่กิน
มันอร่อยมันเหมือนส้มเลยค่ะกีวีอะค่ะ
แครอท
ลูกกินแครอท
โอ้โหสีสวยมาก
แครอทเหรอ
กินผัก
มี celery ด้วย
โอ้โหกินผักเก่ง
ย่างย่าง
หมดแล้ว
ย่าง
แอปเปิ้ลมาใส่อีกอ่ะแอปเปิ้ลมาใส่ให้หมดเลย
ไหนบอกแอปเปิลหมดแล้วไง
กินไหม
อ่าใส่ได้เลยค่ะใส่ได้เลย
มันจะเป็นยังไงนะ
อร่อยไหมนะ โอ้โหทำเยอะเลยเหรอคะเนี่ย
ไม่เลี้ยงเลี้ยงเป็นห้องอำเภอเหรอ
<laughs> มีใครอยากกินบ้างคะเดี๋ยวดารินส่งไปให้ชิมค่ะ
อย่าเอามือลงข้างล่างดึงข้างบนเอาดึง
อ้าวหนูขอดึง
อ่าปาดันให้ปาดันให้ลูกดึงปาดัน
อ่าดารินดื้อ
ว้าว
อืมสีสวยจัง
โอเค เอาแก้วมาค่ะ เราเริ่มมือทำ
ไหนลองชิมสิ
ที่หนูชอบ
โอเค
อันนี้เป็นสิ่งที่หนูชอบนะ เพราะหนูเป็นคนทำเอง
รินเลยลูกรินไปเลย
กินเลย โอเค
อ่าไหนลองชิมก่อนก็ได้ค่ะไม่ต้องรินเยอะมากอ่ะหนูลองชิมดูซิเป็นไงบ้าง
พอ พอพอพอ
ไปอะค่ะ
พอแล้วลูก
เออ อ้าวชิมดูสิคะให้เพื่อนๆดูสิคะ
อร่อยไหม อ้าวนี่สูตรที่หนูทำเองนะ
ก็มันเป็นสูตรที่หนูชอบไม่ใช่เหรอคะตามใจดารินมันก็ต้องอร่อยเพราะว่ามันมีส้มเยอะมากเลยค่ะไหนชิมนิดเดียวชิมนิดเดียวให้เพื่อนๆดู
ใช่สูตรที่หนูชอบไง ตามใจดาริน ได้ไหม พูดเลยเหรอ พูดพูด อร่อยน่ากิน
โอเค
เกียร์ลงถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดารินด้วยนะคะ กด subscribe
กดกระดิ่งยังไงคะ
กดกระดิ่งให้จริงจริง
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ